สวัสดีครับผม วันนี้พอกันอยู่ที่ บุญถาวร
คุณอาทิตย์คุณอภิวัฒน์ไหมครับ
สาขารังสิตครับ หรือ ข้างบุญถาวรครับอันนั้นรถต่อคิวลงอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนตก แต่ว่าผมลงในข้างดอก ตอนนี้ฝนตกก็เลย รอเวลาเนี่ย ผู้กล่องขึ้นมั่วใช่ปะ เอา นี่มาถามคนฝึกงานไหมนะครับ ผู้สาวหลายวะ <laughs> ไอ้เมียแม่นำกับเมียแม่นำหยาดหยาดมาได้มาได้
บ่ได้
ฝึกงานมาใหม่กันตั้งสี่ละ3 มื้อนี่เนาะ
แม่น3 มื้อครับ
ครับ3 มื้อ
เบี้ยเลี้ยงมื้อละ3,000ฝึกงาน
ปาด
ก็เลยสิเซาขับรถล่ะ
เออ
ฝึกแม่งแต่งานนี่ล่ะ ฝึกงานอย่างเดียวแม่น
<laughs> ฝึกงานอย่างเดียว เป็นคนไสครับ
คนขอนแก่น
ขอนแก่นอำเภอ
อำเภอเขาสวนกวาง
ตำบล
บนนางิ้ว
นางงิ้วนี่ฮะคนขอนแก่นครับ
เขาสวนกวางไก่ย่างเขาสวนกวางกินในแต่หนังเลยทั้งในมันบ่สุก
<laughs> เอาผู้ใดอยากฝากอุดหนุนไก่ย่างวิเชียรบุรีเอา
เฮ้ยบ่แม่นแล้ว
<laughs> ข้าวเส้นกลางข้าวเส้นกลาง
ฝากช่องฝากช่อง
เออฝากช่องกันเนาะ
ซีรีส์จอมพลังครับ
ซีรีส์จอมพลังครับ
เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้
ตอนนี้ผู้ที่ตามเท่าไหร่
ตอนนี้ผู้ติดตามมัน400,000กว่าช่อง
400,000กว่า
แต่ว่าถ้าช่องจริงอะ6,100
เออ6,100 6,000หนึ่งในหันนี่เบิดบ้านนั่งอยู่
แม่นมีพ่อมีแม่ญาติพี่น้อง
โอ้เมียหัวเลยว่ะ
แล้วก็
แล้วก็ยัง
แล้วก็สิมีซุ่มถึงบังคับให้ติดตามประมาณนั้น ส่วนคนอื่น
เออ เอาวันนี้เขาเรื่องเลยฮะ อันนี้คือความรู้สึกถามว่า ครับ เทเลอร์นี่เป็นไงมากับผมเนี่ย
ดีครับแต่ว่าเมื่อยแน่ครับเส้นเหลือง
เออเมื่อยเมื่อยเมื่อยก็คือ มันไปแห้งบ่ได้
แม่นไปแห้งบ่ได้
เลี้ยง
คือรถนี่มันแห้งอยู่แต่ว่าคนมันบ่แห้ง
เออคนมันบ่แห้ง
แต่ว่าคันเจอซีรีส์จอมพลังนี่คนแห้งก็รถ
เออคันเร่งทะลุ
คันเร่งทะลุมันบ่มีหนาม
รถท่านได้ขึ้นฮอดถนนแล้วล้อไปแล้ว
ตกหลุมเด้อเทื่อล้อหลังลอยลอยฟ้าเลยเด้ บ่มีติดพื้นนะ
อันนี้ก็ เอาเรามาฝึกงานมือที่สองกับผมนะครับ อีกมืออื่นเที่ยวหนึงไม่รู้ว่าจะไปกับผมหรือจะไปกับผู้ใดเดี๋ยวรอช่างเสมียน หรือเจหนิงแจ้งมากันครับ
ฝึกงานอย่างเดียวช่วงนี้
ฝึกงาน
บ่แล่นแล้วบ่ค่าฝึกงาน
คันแม่นว่าฝึกงานนี่10 ล้อนี่ได้งานบ่
ได้ครับ
ได้อยู่ไปแล้วป่ะนี่
ไปแล้ว
เออไปแล้วหากินแล้ว
แบกกระเบื้องลงรถ
อืม
ขึ้นรถได้บิดกุญแจก็บ่ได้เลย
อืมหากินหมานแล้ว
มือหนึ่ง10กว่าเหรียญ20 เหรียญ
ไปยังคือบิดกุญแจบ่ได้
บ่มีแห้ง
บ่มีแฮง
ลงกระเบื้องหลายโพด
แม่นอีหลีบ่ถามเมียนะแม่นบ่ แม่นบ่มีแฮงอีหลีบ่ โอ้มีแฮงอีหลี
บ่มีแห้งเลย
อ๋อ
บิดสวิตช์รถบ่ไปเลยเมื่อย
แต่ก่อนเห็นหยังอยู่บ้าน
แต่ก่อนเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
แม่นเลี้ยงงัว
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ30ครับ
30ครับ
บ่ทันถึง29
แต่หน้าตาน่ะไป40แล้วมั้งผมว่า
หน้าตาอยู่ที่20ต้นๆ
แต่ว่าผู้เมียนี่25คืออยู่แต่ว่าผัวนี่
20 ต้นๆ
น่า 40 20เอาเลี้ยงงัวติอยู่เรือน
เป็นหมองัว
เออเป็นหมองัว
นี่แหละผสมงัวฉีดยางัวเฮ็ดซุแนว
เออส้มงัวเฮ็ดเป็นบ่
ฮะ
ส้มงัวเฮ็ดนำบ่
โอ้ยที่เด็ดเลย
เออ เฮ็ดก้อยเฮ็ดหยังโอเคบ่
แซ่บ
เลี้ยงอยู่ไสเลี้ยงอยู่ไส
เลี้ยงอยู่บ้านบ้านเกิดนี่ ก็เลย
บ้านเกิดติ
แม่นมาหาเฮ็ดงาน
ให้งานผู้ใดพามา
มีป้าเฮ็ดอยู่นี่
โหมีป้าเฮ็ดอยู่นี่
ก็เลยมานำเพิ่น
ตอนนี้ป้าก็ถิ่มแล้ว
ป้าถิ้มแล้วถิ้มเบิดแล้ว
<laughs> ถิ่มแล้ว
ได้ดีถิ้มเลย
เออถิ่มเลย
แม่น
<laughs> เออ
เฮาปีกกล้าขาแข็งแล้วถิ้มเลย
แม่น เออถิ่มเลย
เฮาอย่าไป กังวลผู้ทางหลัง
<laughs> เอาเมียหัว
เอ้อ คำเพิ่นว่าชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้า
เออ
อย่าไปสนใจผู้ข้างหลัง
อย่าไปสนใจ
แม่นโอ้ซั่วคักเนาะกู
เออ <laughs>
ซั่วแรง
เดี๋ยวเบิ่งไว้ครับบ่าวเมืองขอนแก่นเนี่ย เราถามเนี่ยประเดี๋ยวนี้คบกันมาตั้งแต่ ไอ้ปีใดหรือจั่งใดนี่
เกิดออกมาคบกันเลยเดะ
เออ
มันเป็นพรหมลิขิตตั่ว
<laughs> เออธุรกิจโอ้
ผัวเดียวเมียเดียวมาแต่ใดนั่น
อันนี้อยู่ต่อหน้าเมียบ่จั่งซี้บ่
บ่ยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้คันอยู่ลับหลังนี่
ผัวเดียวเมียเดียวมาแต่ใด
อืมอันมื้อวานคือบอกจั่งซี้ว่ะ
ออกมา ว่าจั่งซี้ล่ะ
เอาจั่งซี้ติ เอาคลิปนี้มีแต่เสียงฮานะครับเมื่อวานเว้าจั่งซี้อยู่ว่าเป็นคนผู้เดียวกันบ่น้อ
ผู้เดียวกัน
โอ้ผู้เดียวกัน อ๋อ คือว่าอั่นอิหยังก็บอกความเก่าความเก่าของผู้ใด
โอ้ความมันบ่มีความเก่าความหลัง
อ๋อ <laughs> อย่ายิ้มอย่ายิ้ม <laughs> คนขอนแก่นคือกันคนบ้านเดียวกัน
คนแม่นอยู่ตรงเขาเอิ้นอิหยังอำเภอติดกัน
เอาไว้ที่กัน คน นครนี่ไอ้โนนสะอาดที่เคยเว้าผมฟัง
โนนสะอาด
อุดร
คนขอนแก่น
ข้าวหลามตัวนี้
ข้าวหลามแม่น
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ผมว่า
มันบ่ค่อยปานใดดอกมันบ่ใส่น้ำตาล มีแต่ข้าวซื่อๆ
<laughs>
เคยกินดู๋อยู่มันบ่ใส่น้ำตาล เอาหาว่าของเขาไปเรื่อยเนาะกูก็ดาย
แล้วอันนั้นอันไปกินตำบักหุ่งอยู่จั่งซี้อยู่เขาสวนกวางนี่มาขายน้ำอ้อยแท้นี่มันแม่นน้ำอ้อยแท้รีวิวกันน่ะ
ฮ้วยอ๋อน้ำอ้อยอ้อยไฟไหม้
เออน้ำผึ้งน้ำผึ้งโอ้ยน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ซื่อๆนี่ น้ำผึ้ง
เออ
โอ้แพงตั่ว
เออแพงติน้ำผึ้งนี่แพง
แม่นน้ำตาลมันแพง
<laughs> น้ำตาล
แม่นน้ำตาลแพง น้ำผึ้งบ่แพงดอก
เออน้ำผึ้งแพง
คันของแท้อีหลีเขาลงจากต้นไม้ขวดละ
เออแล้วอยากจะไหมอันนี้เด้
350 400แต่ซุมมาขายนำข้างทางขวดละ 500-600
350 เออ 500-600น้ำผึ้งแพง
น้ำผึ้งก็แพง
เออ
ถ่านก็แพงไอ้เคี่ยวน้ำตาล
เออแพงกับแพง น้ำตาล
เออแพง
ฟังไว้ครับนี่ครับจากเจ้าถิ่นครับ เออแล้วอันรีวิวตำบักหุ่งเนี่ยบัดนี้เอ้าตำบักหุ่งอยู่อันนี้เด้อยู่เขาสวนกวางเป็นจั่งใด
โอ้แซ่บเดะ
เออแซ่บนี่ตำบักหุ่งแซ่บ
แซ่บแม่นเขาบ่แพงผงชูรสปานใด
เออ <laughs>
แซ่บอยู่
เออมีรสอันใด
เขาบ่ค่อยแคร์กัน
เออ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็มักคือกันนะ
เออมาคือกัน
มักชูรสคือกัน
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
แม่นห่าลางเทื่ออั่น
อืม
ตักชูรสใส่เว้านำเราลืม
เออ เออ
แปะเต็มครกนะหันไปอ้าว จนได้บอกพอๆๆๆกินเข้าไปนี่
เออเออ
นัวฮอดมื้ออื่นพู้นแหล้วกินมื้อนี้
ของแท้ของแท้เอาข้าวเหนียวไปได้ข้าวเหนียวแซ่บบ่ทางนั้นหรือจั่งใด
โอ้ข้าวเหนียวทางนั้นแซ่บเพราะว่าเขานึ่งเขาส่ายเป็น
เออ อา
เอาผมมาอยู่นี่ มันข้าวเหนียวรึต้มข้าวให้กูกินวะ ปั้นออกมานี่ติดนำมือว่ามันสิได้น้ำมันหมูมาทา
เออ บ่แม่นมือบ่ล้างบ่
มันบ่แม่นมัน
โอ้เป็นนำเขา
คนละฝีมืออะนะ
เออคนละฝีมือ
แม่น
อืม
คนละฝีมือในการนึ่งข้าวส่ายข้าว
เออ เออแล้วปิ้งไก่นี่ได้ยินข่าวว่าแม่นเฮ็ดอยู่หลังบ้านอีหลีบ่เขาสวนกวางนี่ไปไสก็สมมุติว่าลงมาทางกรุงเทพนี่ก็เห็นเขาสวนกวางแต่ว่าบัด เอ้าอยู่หั้นเขาสวนกวางแท้บ่หรือเฮ็ดอยู่หลังบ้านเอ้าถามจากเจ้าถิ่นครับ
อันตามความจริงก็เขาสิมีโรงงาน
อา
บ่กี่โรงงานดอกเฮ็ดไก่ขาย
ครับผม
ส่งตามร้านต่างต่างนี่
ครับผม ครับ
ไก่ออกจากโรงงานนี่แซ่บอยู่แต่ซุมมาปิ้งน่ะ3มื้อมันก็ยังมาอุ่นอยู่
<laughs>
มันเป็นหยังคือบ่เก่าหลายก็ถิ้มซะ
เออ
บักรุ่นตีหัวหมาร้องเองพู้นเดะบ่
เออเออเออ
แม่นธรรมดาเดะ
เออเออ
คือว่า เอามาปิ้งแล้วก็ตำใส่ครกหมุนเอเล่นี่มันแข็งแรง
อืม เออ <laughs> ใช่
กินบ่ได้เลย
นึกว่ายำเกือบไปครับ
ว่ามันกินหนังสดน่องพู้นแหล้ว
<laughs>
แต่ว่าโรงงานเขาเฮ็ดมามันดีอยู่ไก่ใหม่ไก่สดแหละแต่ว่าเรามาย่างนั่นย่างแล้วย่างอีกจั่งซี้นะ
เออ อืม อืม อา อา
เพิ่นก็ลวกไว้ซื่อเดะเพิ่นบ่ได้ย่างให้มันสุกเดะ
เออ เออ
พอตึงตึงนี่นะ
แล้วมาอยู่นี่นี่ กินข้าวหยังแหน่นี่มาเฮ็ดงานอยู่แถวกรุงเทพกรุงไทยนี่กินข้าวหยังนี่เป็นหลัก
กินข้าวเหนียวบ้านเรานี่ล่ะเพราะส่วนมากก็พวกขนมปังแฮมเบอร์เกอร์
โอ้ข้าวเหนียวบ้านเรานี่ เออ <laughs> บ่เคย
บ่แม่นว่า
โอ้หน้าตาบ่น่ายังบ่เคยเดะ
บ่แม่น
หน้าตาปลูกอ้อยเดะ
มันบ่มีเวลาสินึ่งนะแม่นก็เข้าเซเว่น
เออบ่มีเวลาแม่นๆหมกฮวกหมกหยังนี่กินบ่เป็น
โอ๊ยกินเป็นอยู่
เออ โอ้กินเป็นอยู่แต่ว่ากินบ่เป็น
ของมักตั่ว
เออ
หมกฮวก
ปลาแดกบงปลาแดกบองเด้เป็นบ่
เป็น
อืมผมก็มานี่ผมบ่กินข้าวเหนียวเที่ยเดะเป็นหยังรู้บ่
เป็นหยัง
ย้านเว้าติดอีสาน
อ๋อ
เออ แม่นย้านเว้าติดอีสานครับ
อยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากว่าซั่นเถาะ
แม่น <laughs> เคยเป็นอยู่นั่นน่ะ
ก็ มันก็กินคือบ้านเรากินนี่ล่ะเรา
เออเออ
มาไกลปานใดเราก็บ่ลืมถิ่นอีสานบ้านเราดอก
อืมแม่นครับผม
เพราะว่าบ้านเกิดเราเนาะมาไกลปานใดก็คิดฮอดคือเก่ามัน
อืม อืมเออคิดฮอดบ้านเกิดอยู่บ่
แม่น
ถ้าแม่นว่าสิถามว่าคันแม่นบ่ได้มาขับรถอยู่นี่นี่เวลานี่เอาหน้าฝนนี่เอาอันนี้เราถ่ายเดือน ต้นเดือนกรกฎาซะปี67นี่หน้าฝนแล้วเฮ็ดสิเฮ็ดหยังอยู่บ้านนี่ใส่บงใส่เบ็ดบ่
ก็แม่นก็หากินยามน้ำมาก็หาปูหาปลากินประมาณนั้นล่ะ
อืม เออ หาผู้ว่ะ เดี๋ยวถามเมียกันว่าเอื้อยเอื้อยเลาหากินหมานบ่
แม่น
เรื่องผู้หญิงพร้อม
เออ
ผู้หญิง
ผู้หญิงยังคัก
บ่เคยมีบ่เคย
<laughs> บ่มีบ่มีบ่มี หากินหมานกลับไปนี่เคลียร์มัน
บ่เคยมี
โอ้ บ่เคยมี หากินหมานอยู่
หากินหมาน
นี่แหละครับ
คนมันหากิน แต่ว่าบ่ค่อยกิน แต่ว่ามักหา
มักหาให้คนกิน
แม่น มักหาให้คนกินมันได้บุญ
เออ ได้บุญนี่บ่แม่นมานำซองขาวๆ บ่ ได้บุญนี่
อันนั้นบ่เอา
โอ้ อันนั้นบ่เอา
การทำบุญ
<laughs> ผ้าป่าไหม ซองขาวๆ ผ้าป่า
มันบ่จำเป็นเด้ อันบุญพวกนั้น
เออ
เฮาเฮ็ดแนวอื่นก็ได้
เออ เออ
ซอยคน ซอยหมู ซอยหมาไป
เออ
บ่จำเป็นต้องไปทำบุญนำวัดดอก วัดเพิ่นมี